เชื่อว่านะหลายๆคนเนี่ยคงจะเคยได้ยินคำนี้มาแล้วก็คือสิ่งที่คุณ focus อะมันจะขยายผลและนั่นก็คือตัวสร้างชีวิตที่แท้จริง ถ้าเราคุยกันอยู่บนพื้นฐานความเข้าใจที่ว่ามนุษย์คือรูปแบบหนึ่งของพลังงานที่จะสร้างตัวเองขึ้นมาเป็นสสารนั่นแปลว่าทุกสิ่งที่คุณได้พบเจอในชีวิตเนี่ยหรือแม้กระทั่งรูปร่างหน้าตาของคุณเนี่ยสิ่งรอบตัวคุณทั้งหมดเนี่ยล้วนถูกสร้างจากพลังงานหรือแรงสั่นสะเทือนของคุณทั้งสิ้น ถ้าคุณอยากจะทำความเข้าใจอันดับแรกเราต้องมีความเชื่อตรงกันก่อนว่าคุณมีพลังสร้างโลกด้วยตัวคุณเอง หากวันนี้สิ่งรอบตัวคุณเนี่ยมันไม่เป็นอย่างที่คุณคิดอย่างที่คุณต้องการวิธีการก็คือต้อง focus ใหม่ รวมไปถึงการเข้าใจว่าเวลาที่เราเจอสิ่งที่ไม่ต้องการเนี่ยมันมักจะมาจากสิ่งที่เราทำเอาไว้ก่อนหน้านั้นมันเป็นกฎของเหตุและผลหรือที่เราพูดอยู่เสมอในหลายคลิปว่าคือกฎแห่งกรรมซึ่งก็คือปัจจุบันนะไอ้กรรมเก่ามันก็ส่วนหนึ่งแต่กรรมปัจจุบันเนี่ยมันสำคัญที่สุด หากวันนี้ยอดขายคุณตกลง คนใกล้ตัวทำตัวไม่น่ารักหรือเจอปัญหาใดๆก็ตามที่คุณรู้สึกว่ามันสร้างความยุ่งยากให้กับชีวิตคุณ เวลาเราอยากรู้ว่าทำไมสิ่งเหล่านี้ถึงเกิดขึ้นกับฉันเนี่ยเราจะย้อนกลับไปดูนะว่าก่อนหน้านี้พลังงานของเราไป focus อะไร ถึงเกิดสิ่งนี้กับฉัน ฮะหรือเราทำอะไรบ่อยๆช่วงนี้อารมณ์เราเป็นแบบไหนฐานจิตเราเป็นยังไงก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปมันจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้น อย่างเช่นนะคุณไป focus ความรู้สึกในเชิงขาดแคลนคุณรู้สึกเบื่อหน่ายพอยอดขายตกคุณก็ไป focus ที่ยอดขายที่มันตก ทำไมยอดขายมันถึงตกนะอย่างเงี้ย คำว่า focus ถ้าพูดง่ายๆก็คือการมองไปที่สิ่งนั้นเรามองไปที่ไหนเวลามองเรามองด้วยกายภาพถูกไหมคือใช้ตามอง แต่พอเวลามีพลังงานเนี่ยไอ้พลังงานที่มันจะสร้างขึ้นมาเนี่ยคุณ มันจะเข้าไปดูที่ตาในของคุณก็คือความรู้สึกของเราเนี่ยแหละ ว่า เราไป focus ความรู้สึกอยู่ตรงไหน ถ้าคุณกำลังเจอปัญหาแล้วคุณ focus ที่ปัญหาปัญหามันจะขยายผลคุณ เพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการแก้ปัญหาคุณต้องหัด focus ว่า ปัญหาของคุณจะถูกคลี่คลายด้วยอะไรเช่นการที่ยอดขายตกลูกค้าเงียบรายได้ลดสิ่งที่คุณต้องการคืออะไร ต้องการให้รายได้เพิ่มลูกค้าเพิ่มจิตใจข้างในของคุณจะต้องมองไปที่การขายของดี เอาง่ายๆเลยนะให้คุณเอาบรรยากาศเก่าๆบางคนเนี่ยที่ร้านมีกล้องวงจรปิดถูกไหมให้บันทึกเวลาที่ลูกค้าเข้าร้านเยอะๆหรือช่วงเวลาที่ลูกค้าโอนเงินรัวๆๆๆเข้ามาในบัญชีเนี่ย เราชอบแบบนี้เราต้องการแบบนี้ถูกไหมเรากำลังจะสร้างโลกของเราคุณเราสร้างโลกของเราทุกวันเราจะไปสร้างโลกของคนอื่นมันก็ไม่ได้ บางทีคนที่มีปัญหาบางคนเนี่ยคุณที่มีปัญหาในชีวิตเพราะไป focus กับชีวิตคนอื่นมากเกินไปไป focus ที่ปัญหาของคนอื่น อาจเพราะด้วยความอยากรู้อยากเห็นเนาะเป็นห่วงหรืออาจจะดูเป็นแนวทางเพื่อศึกษา เวลาคุณจะไปดูเรื่องลบๆที่เป็นคุณบอกว่าจะเอามาเป็นอุทาหรณ์เอามาเตือนตัวเองนะดูเสร็จ นะดูเสร็จอาจจะไว้ป้องกันตัวเองได้แล้วคุณก็ไป focus ในเชิงที่มันเติบโตด้วย อย่างข่าวเศรษฐกิจที่ว่าจะมีแนวโน้มนู่นนี่นั่นจะเกิดเอฟเฟกต์อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น หรือดูภัยพิบัติภัยทางธรรมชาติเนี่ยสภาวะแนวโน้มต่างๆมันดูได้หมดอะคุณ เพราะมันจะทำให้เราไม่ประมาทแต่หลังจากนั้นคุณต้องไป focus ที่การแก้ไขคุณต้อง focus กับการเจริญเติบโตให้มากขึ้น เพราะคุณกำลังสร้างโลกของคุณไงและคุณมีพลังที่จะสร้างสิ่งนั้น ทีเนี้ย สิ่งที่เราจะแนะนำนะคุณลองจินตนาการนะว่าเวลาเรามองไปที่อะไร สังเกตนะเวลาเรามองไปที่อะไรให้มันเป็นภาพแฟนซีนิดนึง เหมือนเราส่งลำแสงต่อไปคุณ นะไซไฟนิดนึงนะเป็นภาพแฟนซีนิดนึงแล้วก็ไปทำให้สิ่งนั้นมันขยายออกหรือความคิดของเราเนี่ยคุณเราคิดถึงเรื่องอะไรบ่อยๆเราก็จินตนาการว่าไอ้ความคิด ของเราเนี่ยมันก็ส่งคลื่นออกไปเป็นลำแสงเหมือนกันส่งลำแสงไปที่สิ่งนั้นแล้วก็ทำให้สิ่งนั้นน่ะมันเติบโตขยายตัวแล้วก็เกิดความรุ่งเรืองขึ้นมาคำพูดก็เช่นเดียวกันคุณไม่ได้พูดไปเฉยๆแต่ทุกครั้งที่พูดให้จินตนาการว่า มันมีแสงออกมาจากปากของเรา นะมันมีแสงมาจากปากของเราไปพร้อมกับคำพูดที่เราพูดนั้นๆแล้วทำให้สิ่งนั้นมันส่องสว่างมีชีวิตชีวาทำให้สิ่งนั้นมันเติบโตมันขยายตัว เห็นไหมพอเราพูดแนวแฟนตาซีมันจะดูมันสนุกมันแบบทุกครั้งมันโอ้มีแสงจากปากมีแสงจากตาเว้ยมีแสงจากหัวเว้ย แล้วทำให้สิ่งนั้นมันส่องสว่างมีชีวิตชีวาเพิ่มขึ้น เห็นไหมนี่แหละคุณเรากำลังสร้างโลกด้วย ปัจจัย นะสร้างโลกด้วยปัจจัย3อย่างที่เป็นประกาศสิทธิ์ นะเป็นประกาศสิทธิ์ของเรา ก็คือ ความคิดคือมนตรา วาจาคือประกาศสิทธิ์อันนี้คุณต้องจำไว้นะ จากนั้นคุณก็ลงมือทำอย่ามัวแต่คิดเห็นไหมคิด พูดแล้วก็ทำ นี่คือประกาศสิทธิ์ความคิดคือมนตราวาจาคือประกาศสิทธิ์จากนั้นลงมือทำอย่ามัวแต่พูดอย่ามัวแต่คิด ไม่งั้นเราจะกลายเป็นพวกที่เก่งแต่พูด ลงมือทำตามที่คิดตามที่พูดคุณพาตัวเองไปอยู่ในที่พลังงานสอดคล้องทั้งความคิดและคำพูดที่ดีๆลงมือทำตามแนวทางที่สอดคล้องเพื่อ กับสิ่งที่เราต้องการ นั่นแหละคุณมันจะทำให้ผลลัพธ์เนี่ย ทางกายภาพนะมันเกิดขึ้นเพราะเรามีพลังสร้างสรรค์อยู่ในตัวของเราทุกคนอยู่แล้ว ทีนี้ถ้าจะให้เห็นภาพมากขึ้นถ้าใครเคยได้ยินว่า อย่าไปเพ่งโทษคนอื่นเนาะ อันนี้ดูมันเป็นหลักการเดียวกับการ focus เหมือนกันนะคุณการเพ่งโทษกับการ focus มันคล้ายมันเหมือนกันเลยแหละพูดง่ายๆ เวลามนุษย์ใช้ชีวิตเนี่ยจะมีการเพ่งสองด้านก็คือเพ่งคุณกับเพ่งโทษเนาะเพ่งคุณก็คือสิ่งที่ สิ่งที่เป็นบวกอะนะ สิ่งที่มันพลังงานบวกๆ สิ่งที่เป็นบวกๆจะเข้ามาในพลังงานการสร้างสรรค์ของเรา ส่วนการเพ่งโทษก็จะเป็นประจุลบอย่างเงี้ย เป็นพลังงานลบๆในการสร้างสรรค์ของเรา และเราก็ต้องมีทั้งสองสิ่งนี้ผสมกัน เราจะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ได้ ส่วนการเพ่งโทษที่เป็นพิษเป็นภัย หรือการ focus ผิดจุดที่เป็นพิษเป็นภัยก็คือการเพ่งโทษผู้อื่น เพ่งอยู่นั่นแหละ เพ่งโทษอยู่นั่นแหละ และการเพ่งโทษก็คือการ focus อย่างเช่นถ้าแฟนคุณเคยโกหก คุณก็จะเพ่งไปที่เขา เขาเป็นคนโกหก เอ๊ะ เขาพูดนี้เขาโกหกอยู่หรือเปล่า อ่ะ อย่างเงี้ย หรือความไม่ดีของตัวเอง ข้อด้อย ข้อจำกัดของตัวเอง ก็เพ่งไปเพ่งอยู่นั่นแหละ มันก็จะเข้าสู่ข้อที่ว่า เมื่อคุณ focus อะไร หรือเพ่งอะไร ก็เหมือนคุณส่งอาหาร ส่งแสง ส่งปุ๋ยไปให้สิ่งนั้น แต่การเพ่งโทษที่มีประโยชน์ มันก็มีคุณ เราไม่ได้บอกให้คุณต้องคิดบวกอย่างเดียว เราอยู่ในโลกที่ต้องมีทั้งสองด้าน มันต้องมีคุณเพื่อความสมดุล มันต้องดำรงอยู่พร้อมกัน เหมือนที่เราเคยบอก มีดีมีชั่ว มีมืดมีสว่าง มันต้องมี ไม่งั้นมันจะไม่รู้ว่าอะไรคือดี อะไรคือชั่ว อะไรคือมืด อะไรคือสว่าง การเพ่งโทษที่มีประโยชน์ก็คือ การรู้ว่าสิ่งใดเป็นโทษกับตน อย่ามองเห็นโทษที่คุณกำลังทำได้นะ การคิดแบบนี้เป็นโทษกับฉันเรื่องอะไรนะ การรู้ว่าเนี่ยเอาอีกครั้งนะ การเพ่งโทษที่มีประโยชน์คือการรู้ว่าอะไรเป็นโทษกับตัวเอง อย่ามองเห็นโทษที่กำลังทำ การคิดแบบนี้เป็นโทษกับฉันไหม การพูดแบบนี้มันเป็นโทษกับฉันเรื่องอะไรไหม การเลือกกิจกรรมแบบนี้แบบนี้ทุกวันทุกวันเนี่ย มันกำลังส่งโทษอะไรให้กับฉันไหม นั่นคือการเพ่งโทษโดยการ focus สิ่งที่มันจะเกิด แล้วก็ย้าย focus ไปที่การเพ่งคุณ ฉันจะเปลี่ยนแปลงมันได้อย่างไรล่ะ ถ้ามันเกิดอย่างนี้ แล้วฉันจะทำให้มันดีขึ้นหรือเป็นบวกขึ้นมาได้อย่างไร อันนี้แหละคุณคือการแปลงจากเพ่งโทษกลายเป็นเพ่งบวก ถ้าเป็นการเพ่งคุณเอาง่ายๆเลยนะ ก็คือการที่เพ่งไปที่คุณงามความดี เหมือนที่เขาบอกว่าคนเราคุณเหมือนกระดาษนะ คนเราเหมือนกระดาษขาวที่มีจุดสีดำ และโดยส่วนใหญ่คนทั่วไปจะเป็นคนดีนึกออกไหม หมายถึงคนที่มีจิตใจมีเมตตากรุณา ไม่เป็นคนที่โหดร้ายอยู่แล้ว แต่ทุกคนก็จะมีจุดดำอยู่บ้าง ไอ้จุดดำนั้นยังไงก็ยังเล็กกว่าพื้นที่ทั้งหมดของกระดาษสีขาวถูกไหม แต่คนเราคุณบางคนก็จะเพ่งแต่ไอ้จุดดำนี่แหละ จนลืมไอ้พื้นที่ส่วนใหญ่ที่เป็นสีขาวไป ลองเพ่งไปที่สิ่งที่เป็นคุณบ้างคุณ เพ่งคุณบ้าง เพ่งไปที่สิ่งดีๆบ้าง แนวคิดนี้คือมันช่วยให้คนน่ะ ผ่านพ้นวิกฤตในชีวิตมาเยอะแล้วนะ มันง่ายๆแต่มันทำให้พ้นมาได้ เวลาที่คุณประสบกับปัญหาในชีวิต หลายคนจะบอกว่ามันมองดีไม่ได้เลย ถูกคุณ เพราะตอนนั้นคุณหมกมุ่น แล้วคุณหาข้อดีไม่ได้เลย และก็นั่นแหละคุณ มันทำให้คนเรามันแตกต่างกัน เพราะบางคนพอเจอสถานการณ์ที่ไม่ดีถูกไหม ก็หาข้อดีในนั้นไม่เจอจริงๆ ชีวิตเขาก็จะเป็นเหมือนคนส่วนใหญ่บนโลกใบนี้ แต่สิ่งที่ทำให้คนเราแตกต่างกันก็คือ คนที่รู้ว่าชีวิตเป็นเกม คนที่รู้ว่าปัญหาคือพ่อแม่ของปัญญา คนที่รู้ว่าเราเกิดมาทุกวันนี้เพื่อที่จะยกระดับจิตวิญญาณ เพื่อกลับบ้าน กลับสู่จิตเดิมแท้ กลับสู่จิตพิสุทธิ์ สิ่งที่เราเจอเพื่อให้เราเติบโต เพื่อจะได้เข้าใกล้จิตพิสุทธิ์จิตเดิมแท้มากขึ้น ของตัวเราเองอะนะ ถ้าคุณรู้แบบนี้ ไม่ว่าในสถานการณ์มันจะแย่ มันจะลบ มันจะเจอคนไม่ดี จะเจอเรื่องที่มันท้าทายขนาดไหนก็ตาม เราก็เพ่งคุณได้ หรือหาข้อดีได้ เพราะสุดท้ายมันจะเกิดประโยชน์ต่อตัวเราเอง ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเสมอคุณ ลองดูสิว่าในแต่ละวันเนี่ย คุณเพ่งคุณหรือว่าเพ่งโทษมากกว่ากัน อย่างคุณเคยเจอไหม คนบางคนน่ะ ทำไมเจอแต่เรื่องขัดใจ คุณเคยได้ยินคนบ่นไหม เจอแต่เรื่องขัดใจ อันนั้นก็ไม่ดี อันนี้ก็ไม่ถูก นั่นแหละคุณคนที่เพ่งแต่โทษ แต่บางคนก็เพ่งคุณเกิน คือไม่จัดสมดุลก็จะเป็นคนประเภทว่า ฉันเชื่อว่าฉันทำได้ ฉันเชื่อว่าทุกอย่างต้องดีที่สุด จริงๆแล้วจิตใจเขาไม่พร้อมที่จะเจอความผิดหวังคุณ เขาก็จะติดกับดักของโลกสวย ติดกับดักของการคิดบวกแบบผิดๆที่มีการสอนกันมา สิ่งที่เราจะแนะนำก็คือให้คุณ focus สิ่งที่คุณปรารถนาด้วยการขอบคุณ ด้วยความรู้สึกขอบคุณ เวลาคุณจะเพ่งคุณ หรือคุณจะขอบคุณเนี่ยแหละ หลายๆคนจะไปอยู่ตรงนั้นเพราะความกลัว กลัวที่จะเจอสิ่งไม่ดี ก็เลยไปเพ่งกับสิ่งดีๆ ซึ่งมันไม่ถูกต้องสักทีเดียวคุณ พลังงานมันไม่ดีเท่าที่ควรงั้นออกไหม เพราะมันพื้นฐานมาจากความกลัว เพราะฉะนั้นวิธีง่ายๆก็คือ focus สิ่งที่คุณปรารถนาด้วยความรู้สึกขอบคุณ คุณอยากให้ลูกค้าซื้อของคุณ คุณอยากให้เจ้านายสนับสนุน ถูกไหม คุณอยากมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น คุณอยากเก่งขึ้น คุณอยากมีความสุขในชีวิตมากขึ้น คุณอยากมีสุขภาพที่ดีขึ้น คุณก็ focus ที่สิ่งเหล่านั้นด้วยการขอบคุณ ด้วยความรู้สึกขอบคุณ นะ มันมีอยู่เทคนิคหนึ่งคุณ คือให้ขอบคุณสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตคุณที่ผ่านมาแล้วอะเพราะบางทีการต้องการสิ่งใดเนี่ยแล้วประสบการณ์ทางโลกทางกายภาพเรายังไม่เคยเจอเนี่ยคุณต้องการ10 ล้านเงี้ยแต่คุณยังไม่เคยเจอประสบการณ์อย่างนี้สมองคุณจะทำหน้าที่ปิดกั้นคุณและใจคุณเนี่ยจิตใจคุณจะรู้สึกลึกๆว่ามันไม่จริงมันเป็นไปไม่ได้ดังนั้นให้คุณกลับไปสู่สิ่งที่เคยเกิดขึ้นแล้วนะอย่างที่เรากล่าวไปข้างต้นน่ะคือกลับไปดูวันที่ขายของดีดูวันที่เงินเข้ารัวๆเข้าเยอะๆจดจำช่วงเวลาที่คุณรู้สึกมีอิสรภาพในการใช้เงินกลับไปขอบคุณวันที่คุณมีความสุข focus คุณ focus ไปที่ตรงนั้นแล้วก็ขอบคุณสมองคุณน่ะมันจะต่อต้านน้อยลงมากๆและนะพอสมองเราเปิดรับแล้วเนี่ยจิตสำนึกที่คอยทำหน้าที่ชี้ถูกชี้ผิดอันนี้จริงอันนี้ปลอมอย่างเงี้ยมันจะเริ่มอ่อนกำลังลงคุณเราก็สามารถจะ focus เข้าไปเป็นภาพจินตนาการว่าฉันต้องการมีชีวิตแบบไหนอิสรภาพทางการเงินอิสรภาพทางเวลามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงได้อยู่กับคนที่มีคุณภาพอย่างเงี้ยเห็นไหมคุณเห็นภาพพวกนั้นจินตนาการแล้วคุณก็ขอบคุณแล้วก็อย่าลืม action เนี่ยนะก็คือการลงมือทำด้วยคุณอยากมีอิสรภาพทางการเงินคุณก็ต้องไปเรียนรู้เรื่องการเงินอยากมีความสัมพันธ์ที่ดีคุณก็ต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเองคุณนะคุณต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเองก่อนทำสิ่งที่สอดคล้อง focus สิ่งที่ต้องการคุณด้วยคำว่าขอบคุณจิตสำนึกของคุณมันจะต่อต้านน้อยลงคนที่คิดแล้วไม่ลงมือทำคุณมันเท่ากับคุณไม่ได้คิดไม่ได้อะไรเลยเพราะมันจะไม่มีผลลัพธ์อะไรเกิดขึ้นเลยบอกแล้วไงคุณก็จะดีแต่คิดดีแต่พูดแต่คุณไม่ action คุณไม่ลงมือทำอะไรเลยและนี่แหละคุณคือการ focus คือการเพ่งคุณเพ่งโทษทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีมากไปไม่มีน้อยไปเราต้องมีทั้งสองอย่างเพื่อเอามา balance ในชีวิตประจำวันของเราเราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเราไม่ทิ้งสิ่งที่ลบเรารับสิ่งที่บวกแต่เราก็ไม่ทิ้งประสบการณ์เดิมที่เป็นประสบการณ์ด้านลบเพราะประสบการณ์ด้านลบทำให้เรามีประสบการณ์ชีวิตเพิ่มมากขึ้นทำให้เราไม่ประมาทในชีวิตนั่นเองและนี่คือทั้งหมดของคลิปในวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังหวังว่าทุกท่านคงจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปในวันนี้สวัสดีค่ะ